นะครับจะพามาดูนะครับอุปกรณ์นะครับ ในเครื่องนะครับหัวฉีดนะครับ นะครับมาดูว่าวันนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในเครื่องหัวฉีด นะครับผมจะแยกเป็น3หน่วยนะครับหน่วยแรกก็คือหน่วยตรวจสอบนะครับ หน่วยที่2ก็คือหน่วยควบคุมนะครับหน่วยที่3ก็คืออุปกรณ์การทำงานนะครับ ทีนี้มาดูหน่วยตรวจสอบก่อนนะครับหน่วยตรวจสอบนะครับตัวแรกนะครับก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับเนี่ยอยู่ในชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ อยู่ในชุดเรือนลิ้นเร่งตัวนี้นะครับในเรือนลิ้นเร่งนี้นะครับจะมีนะครับตัววัดนะครับ ความดันอากาศนะครับอุณหภูมิอากาศนะครับและตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ลิ้นเร่งนะครับตำแหน่งลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับ เรียกว่าออกซิเจนเซนเซอร์นะครับก็คือวัดปริมาตรออกซิเจนนะครับที่ เครื่องยนต์ได้เผาไหม้ออกแล้วนะครับว่าเหลือออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือ ตัววัดอุณหภูมิครับตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง และอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนะครับกำหนดนะครับตำแหน่งการจุดระเบิดนะครับแล้วก็ วัด เซนเซอร์วัดการหมุนนะครับของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับจะอยู่ด้านในนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือนะครับ หน่วยควบคุมนะครับหน่วยควบคุมก็คือกล่องตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ากล่อง ECM นะครับกล่อง ECM เนี้ยนะครับควบคุมอะไรบ้างนะครับ ควบคุมนะครับการ ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของหัวฉีดนะครับ ควบคุมนะครับการทำงานของปั๊มติ๊กนะครับ ควบคุมนะครับการจุดระเบิด ครับแล้วก็นะครับ หน่วยตรวจสอบนะครับหน่วยตรวจสอบข้อมูลนะครับโดยจะโชว์นะครับไปยัง ไฟโชว์ตัวนี้นะครับ ครับส่วน หน่วยต่อไปนะครับก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ อุปกรณ์มีอยู่นะครับ3อย่างนะครับ3อย่างก็คือ มีหัวฉีดนะครับมีหัวฉีด นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3ก็คือคอยจุดระเบิดนะครับ คอยจุดระเบิด นะครับ นะครับในเมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ไปแล้วนะครับนี้เรามารู้ในหน้าที่ของมันนะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวชุดเรือนลิ้นเร่งเนี่ยนะครับ บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็คือนะครับมีตัว วัดนะครับ ความดันของอากาศนะครับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ อุณหภูมิอากาศเนี่ยนะครับก็คือนะครับเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับเซ็นเซอร์ที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับ ก็จะทำงานนะครับเมื่ออากาศไหลเข้านะครับอากาศไหลเข้าตำแหน่งลิ้นปีกผีเสื้อเปิดไปเท่าไหร่ นะครับตำแหน่งลิ้นปีกผีเสื้อเปิดไปเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับมันจะส่งข้อมูลนะครับไปยังกล่อง ECM นะครับ พอส่งข้อมูลมายังกล่อง ECM แล้วเนี่ยนะครับกล่อง ECM เนี่ยก็จะประมวลผลนะครับก็กำหนดอัตราการฉีดนะครับ อัตราการฉีดนะครับเชื้อเพลิงนะครับมายังหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเนี่ยก็คือทำหน้าที่นะครับก็ ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตามคำสั่งของกล่อง ECM นะครับให้เป็นฝอยละอองนะครับทีนี้นะครับการฉีดน้ำมันเนี่ยจะมากหรือน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิก็คือ ตัวตรวจจับอุณหภูมินะครับน้ำมันเครื่องและตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศนะครับส่งข้อมูลมายังกล่อง ECM เหมือนกันนะครับและทำการ สั่งให้หัวฉีดนะครับทำงานนะครับ ส่วนนะครับ หัวฉีดเนี่ยนะครับน้ำมันมาจากหัวฉีดก็คือนะครับมาจากปั๊มนะครับ มาจากปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับก็ได้รับนะครับ กระแสไฟนะครับจาก กล่อง ECM นะครับมายังปั๊มติ๊กนะครับให้ทำงานนะครับเพื่อสร้างแรงดันนะครับสร้างแรงดันส่งไปให้หัวฉีดนะครับส่งไปให้หัวฉีดและแรงดันนะครับแรงดันนะครับค่ามาตรฐานนะครับ ของ Honda นะครับอยู่ที่นะครับ294นะครับกิโลพานะครับ นะครับ ก็นะครับได้รู้ชิ้นส่วนไปแล้วนะครับ นะครับ ชิ้นส่วนนะครับในรถหัวฉีดเนี่ยกับคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับชิ้นส่วนในเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการใช้นะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมนะครับในการฉีดเชื้อเพลิงนะครับ ในรถนะครับหัวฉีดเนี่ยนะครับเวลาถ้ามันเกิดปัญหานะครับเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยมันจะส่งสัญญาณนะครับเป็นรหัสโค้ดนะครับมาฟ้องนะครับที่หน้าปัดนะครับ ที่หน้าปัดนะครับ เนี่ยมันจะดีกว่านะครับระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าตัวไหนเสียนะครับ ต่างกับหัวฉีดก็คือเราสามารถตรวจสอบได้ทีนี้วิธีการเช็คโค้ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะสอนในสัปดาห์ต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ